หยุด นี่พวกเธอ มาล้วงอะไรกันตรงนี้มานี่เลยมาสายมานี่มา
สวัสดีครับผม
นี่ ที่นี่มันโรงเรียน Friday นะจ๊ะโรงเรียนชายล้วนที่หล่อที่สุดในประเทศไทย เอ๊ะ เดี๋ยววันนี้คาบแรกพวกมึงพวกเธอมีสอบ พวกเธอมีสอบวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปด้วยไม่ใช่หรอ สอบตกแล้วจะหาว่าไม่เตือน แต่เห็นกับความน่ารักนะฉันจะบอกใบ้ข้อสอบหนึ่งข้อให้เธอก็ได้ ฟังให้ดีนะข้อนี้เก้าสิบคะแนน ปลาทองในฉากผมอยากมีโน่ ทำไมต้องเป็นปลาทองจงบอกความเชื่อมโยงมาค่ะ
มันง่ายมาก ไอ้ปลาทองอ่ะมึงมึงอ่ะน่ารำคาญชิบหายเวลาแบบจะฟินฟินก็ตัดชับชับ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มันน่ารักดี
ทุกคนครับคนที่นั่งอยู่ทางนู้นนะครับอยากรู้หรือเปล่าว่าปลาทองเขาเห็นอะไร
ไปค่ะ